ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้พี่น้องประชาชนกันนะคะ ซึ่งจังหวัดสงขลาค่ะเขารวมกับหน่วยแพทย์พอสวค่ะ ออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาค่ะ นายวรณัฐ นุรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ เปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนเทหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนณโรงเรียนวัดคลองย่อตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะ
ค่ะ
นำหน่วยแพทย์เคลื่อนเทพอสวเนี่ยออกให้บริการประชาชนที่เจ็บป่วยในพื้นที่และก็บริเวณใกล้เคียง เพื่อให้ได้รับบริการช่วยเหลือด้านสุขภาพอย่างทั่วถึง โดยมีประชาชนในพื้นที่เข้ารวมนะคะ ซึ่งจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้จัดทำโครงการจังหวัดเคลื่อนเทหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปี 2566 เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในเชิงรุก ให้สามารถเข้าถึงบริการภาครัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ในการเดินทางมาติดต่อราชการนะคะ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้นำโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนเทหรือว่าพอสวเนี่ยออกให้บริการในการตรวจสุขภาพร่างกาย แล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโรคต่างๆ ให้ประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
โอกาสนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนจำนวน 10 ทุนนะคะ ทุนละ 1,000 บาทค่ะโดยกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและกระทุงยังชีพจำนวน 150 ชุดค่ะให้กับผู้สูงอายุและกับผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจจากนั้นค่ะก็ได้นำคณะผู้บริหารและกระทรวงราชการค่ะรวมกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็ปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็สร้างความร่มรื่นค่ะ